เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนา นะครับนายเจริญชัยกสิสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานธกส นครสวรรค์ นะครับก็ตามที่คณะรัฐมนตรีมีอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสี่ หกห้า มาตรการคู่ขนานที่ผ่านมาอนุวัตอนุมัติวงเงินงบประมาณเพิ่มเติมตามโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าว ช่วยเหลือชาวนาให้ได้รับผลตอบแทนจากการผลิตที่เหมาะสมป้องกันความเสี่ยงด้านราคาไม่ให้ประสบปัญหาการขาดทุน นะครับก็จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำนักงานธกส.ก็ได้ดำเนินตามโครงการ เพื่อช่วยเหลือการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวตามกรอบอนุมัติวงเงิน นะครับ จำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท เป้าหมายเกษตรกรนี่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น ครัวเรือน โดยสำนักงานธกส.นครสวรรค์ก็ได้ดำเนินการโอนเงินตามโครงการให้แก่ผู้ปลูกข้าวชาวนา รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยหกสิบสามล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ล่าสุดก็โอนเงินไปเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม นะครับ เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส A-Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะมีข้อความเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect ก็สามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธกส.ทั่วประเทศนะครับ ไปที่เรื่องของนักกีฬายก